สามถังหมดเลยสามถังเลย ไอ้ถังดับเพลิง
เหมือนแข็งอยู่นั่งอยู่นี่นะ
ควันมาโอ้โหทั้งควันไฟ
เออ ทีแรกทีแรกนั่งอยู่นี่นะเสียงระเบิดตุ่มตุ่มแรกผมก็เดินออกมา
ตัว ของถังแข็งแข็งยังมีถังอยู่เลยแต่ดีเขาก็ไม่ใช้
นี่มัน นี่มันมันน้ำมันมันไม่มันไม่เข้าถึงน้ำมัน
เออ อันนี้น้ำมันอย่างเดียวไง
มันระเบิดตุ่มตุ่มผมก็จะออกไปสูงไปสามฟ้าเก่าทางเลย
นี่ข้างในเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็น
เสียงดังตุ้มเนอะ
นี่เลย
อืม
ดีไม่ใช้แจ๊ดเนาะเลย
ผมเห็นผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยเห็นเขามาสตาร์ทรถปุ๊บกำลังจะกลับพอสตาร์ทบิดกุญแจปุ๊บระเบิดเลยแล้วก็ไฟลุกจากใต้ท้องขึ้นไปแล้วทีนี้ก็เลยวิ่งไปเรียกเขาเอาน้ำมา
ครับ ฮะ
อ่าแล้วผมก็วิ่งไปเอาสายยางมาต่อแล้วก็เอาไปฉีด
ดับ แล้วมันก็ไหม้ควันขึ้น
ครับ
เขาก็เอาไอ้ พวกไอ้ถังดับเพลิง
ถังแล้วก็วิ่งไปเอาถังดับเพลิงของวัดมาสามถังฉีด ถึงถึงได้สงบเพลิง
นานไหมเป็นนานไหมนานไหม
ประมาณห้านาที
ประมาณ สี่ห้านาทีครับกว่าจะดับ
ครับ ประมาณนั้นเกือบสิบนาทีอ่ะ
กว่าจะดับได้กลัวมันระเบิดด้วยควันขึ้นเต็มเลยครับ
ฟันตามภาพเลยครับ
อืม ครับ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ไลฟ์สดลงหน้าเฟซอยู่
ฮะ
มันแบบ ลงมาจากงานเสร็จแล้วก็มันสตาร์ทเครื่องแล้วมันระเบิดเลย
อืม
ตุ้มเลย แล้วก็ไหม้ไฟไหม้เลยนะ
อ๋อ
หม้อแบตระเบิดเลยเหรอ
เออ
หม้อแบต
เนี่ยแบบ
อืม
ระเบิด
คิดว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรครับพี่
แต่ผมว่ามันเจอแบตนั่นแหละเพราะแบตมัน ระเบิด
อ๋อ ไอห้องเครื่องนี้เสียหายหมดเลยใช่ไหม
หมดเลย
ไหม้หมดเลย
ไม่เหลือเลย
ครับ